จริงๆผมเรียนท่านนายกว่าผมเชื่อว่าพวกเราคัดค้านด้วยเหตุด้วยผลนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไปปลุกระดมคนเราบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ แต่การคัดค้านทุกอย่างเราใช้เหตุใช้ผล และผมยืนยันว่าข้อมูลในการนำเสนอในการคัดค้านมาจากคนกลางทั้งสิ้น เช่น อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติหลายท่าน นักวิชาการอดีตคณบดีทางด้านเศรษฐศาสตร์ ผมถามว่า ข้อมูลของพรรคเพื่อไทย ถือว่าเป็นทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยกับข้อมูลของนักวิชาการเหล่านี้ในเชิงตัวเลขเศรษฐกิจน่าเชื่อถือตรงไหน ในความเห็นผมมองว่า สายนี้ไม่ได้มีผลประโยชน์ทางการเมือง เขาเห็นตัวเลขเห็นแนวทางต่างๆ แล้วเขารับรู้ว่ามันจะนำไปสู่หายนะหรือวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากการใช้เงินอย่างมหาศาล เสียโอกาสประเทศครั้งใหญ่ เขาจึงออกมาคัดค้าน ดังนั้นการคัดค้านของเรามันจึงมีเหตุและมีผล ประเด็นที่สำคัญที่เราต้องชี้คือ ผมคิดว่าโอเควันนี้เพื่อไทยมาด้วย ต้องตอบคำถามให้ได้ ผมถามคำถามแรกแล้วว่า ง่ายๆ คุณเอาเงินเหล่านี้ไปแจกสสทำไม ไปแจกสวทำไม แจกครอบครัวตระกูลคนร่ำรวยทำไม ทำไมคุณไม่แจกเฉพาะคนจน ซึ่งผมว่าทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าทำไมคุณไปแจกสสนักการเมืองเต็มไปหมด เศรษฐีนายทุนต่างๆเต็มไปหมด คุณไปแจกเขาทำไม คุณไปแจกเขา10,000ไม่มีความหมายอะไร ให้มา10,000ก็เฉยๆ จะใช้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ย้ำนะเงินทุกคนใครๆก็อยากได้ ผมก็อยากได้ แต่ถ้ารับรู้แล้วว่ามันนำไปสู่ความเสียหายของระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
อันนั้นเราต้องคิดหนัก
คุณหมอตีความสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงกลุ่มคนที่หนุนให้ออกมาส่งเสียงบ้างยังไงในแง่การสื่อสารในทางการเมืองณขณะนี้
คือเราอยู่การเมืองเรารู้ว่านี่กำลังปลุกระดม เขากำลังจะปลุกระดมเพราะเขาไม่สามารถชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลได้ โดยปกติแล้วนะถ้าคิดว่าโครงการนี้ดีและสามารถชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลได้ ก็จะเอาหลักการเหตุผลมาหักล้าง แต่เวลาถึงจุดหนึ่งมันตันมันไปต่อไม่ได้ ก็พยายามที่จะเอาพี่น้องประชาชน ซึ่งต้องยอมรับนะว่าการไปปลุกระดมพี่น้องคนยากคนจนเราไม่ว่าเลยนะ เพราะคนจนต้องได้ เราอยากให้คนจนได้ แต่ผมไม่อยากให้นักการเมืองได้ สสได้ เศรษฐีได้นายทุนได้ คนรวยได้ เพราะผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไร เอาเงินเหล่านี้ไปช่วยคนจนโดยตรงดีกว่า และประเด็นสำคัญไหนๆพูดแล้วนะมันมีแค่ประมาณสัก3ประเด็น หลักๆนะ ทำไมต้องแจกเป็นโทเค็น
เดี๋ยวได้เชิงเทคนิครายละเอียดเดี๋ยวผมกลับมาถามคุณหมออีกทีนะเอาในแง่การสื่อสารของนายกก่อนเนี่ยนะครับคุณพร้อมพงษ์เราเห็นกลุ่มที่สนับสนุนโครงการนี้หลากหลายจังหวัดเลย
ครับ
มีบางส่วนก็ไปถือป้ายตามแต่ละพื้นที่มีบางส่วนไปยื่นเรื่องที่ทำเนียบรัฐบาลสัปดาห์ก่อนเช้าวันนี้ก็มีคนไปเหมือนไปตั้งโต๊ะที่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย
ครับ
บอกว่าเนี่ยถ้าใครสนับสนุนเนี่ยให้มาช่วยกันเปล่งเสียงนี่เป็นการปลุกระดมหรือเปล่าครับคุณพร้อมพงษ์
ผมบอกว่าที่นายกท่านสื่อสารที่พิษณุโลกเนี่ยที่บ้านคุณหมอวรงค์นะผมมองว่าเป็นการสื่อสารที่เขาเรียกว่ารับฟังความเห็นประชาชนว่าประชาชนเห็นต่างยังไงช่วยส่งเสียงหน่อยสิเช่นรัศมี4 กิโลเมตรเนี่ยถ้าบอกว่าบ้านมีแต่ทุ่งนามีแต่ภูเขาก็พูดมาหน่อยให้รัฐบาลเนี่ยรับฟังวันนี้สิ่งที่ ท่านคุณหมอวรงค์หรือแม้แต่ใครเอาประเด็นตรงนี้ไปเป็นวาระทางการเมืองว่านายกปลุกระดมเนี่ยต้องการมาต้านตรงนี้มาป้องเนี่ย ตันแล้วอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะครับท่านนายกรับฟังความเห็นวันนี้นโยบายเพื่อไทยเนี่ยเรื่องนโยบายเงินดิจิตอลเนี่ย ต้องหาเสียงไว้ตั้งแต่ปี 66 พอเลือกตั้งเสร็จเรื่องนี้ก็มีการทำหนังสือไปถึงกกต.อธิบายเหตุผลที่บางที่ไปเรื่องแหล่งเงินอะไรเนี่ยพอเสร็จแล้วพอเป็นรัฐบาลเนี่ยก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแถลงเรียบร้อย วันนี้เอานโยบายดิจิตอลเนี่ยมันมีบอร์ดดิจิตอลคือนายกเป็นนายก แล้วก็ท่านเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยเป็นประธานและยังมีอนุอีก ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมรัฐมนตรีก็มีกรรมการมากมายเพราะงั้นวันนี้ผมเชื่อว่า เงินเนี่ยโดยเฉพาะเงินดิจิตอลเนี่ยเป็นโครงการที่เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันฟุบให้ฟื้น เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยในสมัยก่อนเนี่ย อดีตพรรคประชาธิปัตย์สมัยท่านชวนเงินกู้มิยาซาว่าเนี่ย 53,000 กว่าล้านก็มากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคุณอภิสิทธิ์แจกเช็คช่วยชาติ
2,000
2,000 19,400 ล้านเนี่ยผมจำได้ปี 52 เลยก็ทำอย่างเงี้ยคุณหมอวรงค์ก็ยังอยู่ตอนนั้นอ่ะวันนี้เอาว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เอาหนี้สาธารณะ 5.23 ล้านล้านบาทเยอะที่สุดใน 29 นายกก็ยังทำมาแล้วแล้วเงินกู้ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย3 ล้านล้านบาทก็มาแจกก็อย่างเงี้ยถามว่าคุณหมอวรงค์ตอนนั้นไปอยู่ไหน
คือเอา ผมเข้าใจในมุมที่รัฐบาลต้องการเพียงแต่ว่าทำไมต้องเหมือนกับมีภาพว่าชาวบ้านที่นั่นตรงนั้นตรงนี้ลุกขึ้นมาสนับสนุนถือป้ายแล้วนายกก็ไปเยี่ยมไปเหมือนกับขอบคุณสำหรับกำลังใจวันก่อนมันก็มีข้อความที่อาจจะบอกว่าเนี่ยถ้าคุณเห็นด้วยเนี่ยช่วยเปล่งเสียงออกมาหน่อยมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าคุณต้องการรัศมี4 กิโลเมตรเหมือนกับว่าเป็นการ เปล่งเสียงออกมาเพื่อจะให้มันไปสู้กับกระแสที่คัดค้าน
ไม่คือท่านนายกเนี่ยรวมทั้งรัฐบาลหรือคนที่รับผิดชอบเนี่ยเขาต้องการรับฟังปัญหาเหมือนคุณหมอวรงค์วันนี้ท่านออกมาค้านเนี่ยเขาก็รับฟังเดี๋ยวก็จะมี พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็ค้านเขาก็รับฟังองค์กรอิสระค้านถึงว่าปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินหน่วยงานต่างๆเขาก็รับฟังหมดพร้อมที่รัฐบาลต้องไปทำความเข้าใจไปชี้แจงซึ่งเขาก็มีหน่วยงานที่จะต้องชี้แจงอยู่แล้ว วันนี้ประชาชนเนี่ยเสนอมาเถอะครับเพราะว่าโครงการนี้ยังไม่เกิดกำลังดำเนินการรับฟังกระบวนการคือรับฟังแล้วจึงบอกว่าเดี๋ยวทำไมจึงเป็นดิจิตอลทำไมเดี๋ยวผมจะอธิบายคุณหมอวรงค์เข้าใจพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจว่าถ้าแจกทำไมไม่แจกเงินสดล่ะ
อ่ะโอเคอันนี้คือประเด็นเริ่มต้นว่าตกลงมองว่าเป็นการปลุกระดมหรือเปล่าซึ่งทั้งสองท่านมองแตกต่างกันนะทีนี้ในเรื่องในเชิงเทคนิค
ผมชี้แจงมุมที่พาดพิงผมนิดหนึ่ง
โอเคเชิญครับคุณหมอ
คืออย่างน้อยก็ต้องชี้ให้เห็นนะครับว่าคำพูดของท่านนายกที่พูดชัดเจนว่าพี่น้องต้องช่วยออกมาพูดนะพี่น้องช่วยออกมาพูดจะปล่อยให้คนที่ไม่เห็นด้วยมาคัดค้านเนี่ยอันนี้มันไม่เป็นการรับฟังอันนี้เป็นการปลุกระดมถ้าคุณตีความว่าสิ่งนี้คือการรับฟังนี่ช่วยไม่ได้ และการที่พาดพิงไปถึงสมัยท่านชวนท่านอภิสิทธิ์พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ วันนี้ตัวเลขทางเศรษฐกิจของผมถือว่าอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติคณบดีเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์หลายคนมองว่าประเทศไทยไม่ใช่อยู่ใน ICU ที่ต้องปั๊มในการรักษาต้องกระตุ้นประเทศไทยขณะนี้ออกมาแล้วควรจะค่อยๆประคับประคองในการรักษาเพื่อให้เกิดเสถียรภาพงั้นตรงนี้วิธีการมองต่างกันการที่พาดพิงไปถึงอดีตคุณต้องรู้ว่าอดีตนั้นมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแต่ตอนนี้มันไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
กระตุ้น บริบทไม่เหมือนกัน
มันคนละบริบทเลยวันนี้ทุกอย่างมันดีแล้วกำลังเติบโตแล้วตัวเลขที่นักวิชาการประเมินว่าปีนี้อย่างน้อยโต 2.8% ปีหน้า 4.4 แล้วทำไมคุณจะต้องกระตุ้นเขาบอกเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนโดยเฉพาะ digital infrastructure ซึ่งเป็นอนาคตที่ดีของประเทศลงทุนน้ำเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรทั้งประเทศมันจะได้ประโยชน์มากกว่างั้นวิธีคิดแค่พื้นฐาน เราต่างกัน